เฮ้ยพวกมึงมีอะไรจะถามหน่อย บ้านมึงเนี่ยเวลาฝนตกนี่ตกเป็นน้ำเหมือนบ้านกูไหมวะ ฮะ เนี่ยเวลาฝนจะตกเนี่ยตกเป็นน้ำไหม หรือตกเป็นอะไร ใครรู้ช่วยตอบเอ่อช่วยตอบกูทีนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุคู่สุกคนนะล่าสุดผู้กองบอยบ้านฝนตกนะสายสืบทางฝั่งไทยส่งไปประจำการอยู่ในเขมรนะ อ่าเฮ็ดคลิปออกมาถามเพิ่นว่านะ ว่าไทยนั่น เวลาฝนตกเป็นน้ำคือกันบ่นะ ผู้กองบอยก็เคยได้สัมผัสมาแล้วดินะเคยเห็นมาแล้วนะ ทางฝั่งไทยนะเวลาฝนตกมันตกเป็นลูกตุ้มสินะ <laughs> มันบ่ตกเป็นเม็ดเป็นสายน้ำนะเขาตกเป็นลูกนะ สิเด้ นะ ลูกใหญ่ ผู้กองบอยก็เคยได้เห็นข่าวอยู่นะ นะ เขาตกตุ้มบัดเดียวหนึ่งเขมรสะเทือนทั้งบกทั้งน้ำเห็นบ่นะ ยืนเกาะลั่วกันเบิ่งตะพิบตะพิบตายังกันละครสัตว์นะ <laughs> ผู้กองบอยนี่ ถามแนวเป๊กเนาะ มีหลายคนหู้อยู่ผู้กองบอยนะ เขาก็ตอบอยู่เป็นฮอดสายลับที่เขาส่งไปประจำการเคยว่าได้สัมผัสมาแล้วเป็นยังเรื่องเล็กน้อยพวกนี้จึงบ่ฮู้นะ ยังกล้าออกมาถาม นี่นะเจอไข้ฝนนะ ไข้ฝน เอฟ สิบหก คันสมองฟั่นเฟือนไปเลยบัดนี้นะ ฝนตกกระสั้นสะเทือนสะท้านจึงได้ออกมาอัดคลิปถามมาเป็นคือกันบ่เป็นนะ ฝั่งไทยฝนตกคันเขาบ่ได้เป็นน้ำเขามีมาเป็นลูก ลูกเบลอเลยสินะเขาเอิ้นว่าไข่ ไข่เม็ดฝน เอฟ สิบหก <laughs> ตุ้มตามเข้ามาสะเทือนวงการเขมรนี่เห็นบ่นะ เป็นปุ๋ยอยู่ในป่าเกาะลั่วอยู่นำตามแถวบ้านนั่น เห็นบ่นะนั่นแหละมากฝนเม็ดฝนทั้งฝั่งไทยนะ เม็ดใหญ่ มันแปลกจากเม็ดฝนทางฝั่งเขมรนะนะ แปลกไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน อาจจะบางครั้งทำให้ ชาวเขมรนั้นตกใจถึงกับแล่นเข้าไปลี้อยู่ในถ้ำ <laughs> ในลืบหินบางครั้ง ถึงก็ได้สวดมนต์สวดพระเอายันกันออกมา เพื่อจะบรรทุกบรรเทาคาถาในใจขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากเม็ดฝนพวกนี้ เอาข้อยคือว่าเห็นผู้กองบอยยามใดก็คือว่า อ่า เห็นตลก เลียงอีลานไม้แผ่นเดียวสินะนะ เขาให้ไปประจำการผู้กองบอย เขาบ่ได้ให้บอกมาซ้อมมาสนเรื่องน้ำเรื่องฝนอยู่นี่นะ ที่มาซ้อสนเรื่องน้ำฝนให้หยังไปเฮ็ดหน้าที่ไปประจำการพุ่นน่ะสืบสาวแล้วเรื่องมัน พุ่นนะ มารีระบอกให้ออกมา ให้ไทยรับผิดชอบพุ่นน่ะนะไปถามพวกนั้นพูนผู้กองบอยนะ เล่นตลกเฮฮาบ่นะ เล่นพอเอาฮาหรือว่าเอาแท้ๆเอาจริงจัง เวลาผู้กองบอยนี่ ไปแถวเขมรนี่นะผู้กองบอยบ่ย่านอัน เหยียบอัน กับบอมบี้ที่เขาวางไว้เนี่ยบ่ <laughs> ยังเห็นผู้กองบอยไปสำรวจมองอันที่ทุ่งอันบอมบี้ฮะเนาะนะ ลองไปสำรวจเบิ่งแหน่ผู้กองบอยเขาก็มอบหน้าที่ให้ไปประจำการอยู่ในฝั่งเขมรแหละนะเฮ็ดหน้าที่มันคือเนี่ยนะซุปไปบนน้ำลายฟ้าฝนหั้นนะ ฝนจากฝั่งไทยมันฝนแปลกนะ ฝนที่มีหนึ่งเดียว อยู่ในเอเชียนะตอนนี้หั่น ตุ้มไปใส่เนี่ยคือ เขมรร้องไห้น้ำตาหยดทั้งแผ่นดินสินะ <laughs> ถ้าเกิดอ่าผู้กองบอยถามดุๆนี่จังน้อยนี่ผู้กองบอยจะถึกย้ายมาประจำการอยู่ไทยเด้อนะเขาจะเอิ้นโตกลับได้นะ ถ้ายังบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามหน้าที่ที่ทางการไทยเขามอบหมายให้ไปประจำการอยู่ทางเขมรนะนะ เฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้มันเข้ากับสภาพสถานการณ์หั่นนะ ไปสืบสาวแล้วเรื่องพุ่นลุงทุ่งอันบอมบี้ที่เขาวางไว้พุ่นนะ หรือบอกกันเรื่องนี้เด้นะผู้กองบอย ลองถามเขาเบิ่งนะ ลองไปประจำชายแดนที่เขาวางลวดหนามหั้นนะผู้กองบอยไปแถวนั้นแล้วผู้กอง เอิ้นถามหามารีกับวุ้นเส้นว่ายามใดสิ อัน อนุญาตให้เขาเฮ็ดฮั้วกั้นสินะเพราะว่าม่องนั่นไทยเขายึดมาได้ละเด้นะ ผู้กองบอยไปม่องนั่นแล้วถามเขาเด้อนะ ถ้าผู้กองบอยยังเฮ็ดเล่นๆแบบนี้เขาจะเอิ้นโตกลับไทยด่วนได้นะ อาจจะไม่มีอะไรนะจ๊ะผู้กองบอยนะ เดี๋ยวเขาจะบ่จ้างเงินได้ผู้กองบอยนะเดี๋ยวเขาบ่ออกเงินเดือนให้เด้อบ่เฮ็ดเวียกนะนะ หืม คิดเห็นผู้กองบอยแล้วก็คิดเห็นอันที่ตอนเราถามว่าอันผู้กองบอยคือหยังมักแต่ง <laughs> คืออีหลีนะ คืออีหลีเลยผู้กองบอยเนี่ยนะเนาะ ถ้ามือไทยหั่นผู้กองบอยอยากสัมผัสเม็ดฝนทางฝั่งไทยหั่นบอกเขานะ บอกเขาอีกเด้อนะ เขาจัดให้ไปนะคล้ายคือลูกแตงกวาหั่นแหละคล้ายคือลูกมักแตงหั่นแหละแต่ว่าจะใหญ่กว่าลูกมักแตงนะ จะใหญ่เกือบ เอ่อ พันเท่าของลูกมักแตงลูกหนึ่งนะถ้าเป็นแตงธรรมดานะ แต่ถ้าว่าเป็นลูกแตง ไทยหั่นนะ จะเท่ากับว่าร้อยลูกเลยแหละนะ นั่นแหละฝนทางฝั่งไทยนะ ฝนเม็ดฝน เม็ดฝนเป็นเม็ดพิเศษก็เอิ้นว่า ฝนห้าพิเศษสินะ เขาเวลาฝนตกเขาเอิ้นว่าห้าฝนแม่นบ่นะ แต่ว่าทางฝั่งไทยเขามีห้าฝนพิเศษนะ พิเศษเด้ อันนี้บอกแล้วพิเศษพิเศษพิเศษสุดๆเลยได้ผู้กองบอยนะ พิเศษที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะ อย่าอยากฮู้เลยผู้กองบอยเรื่องเม็ดฝนทางฝั่งไทยนะเดี๋ยวจะได้นั่งไห้กันทั้งพื้นแผ่นดินอีกนะเดี๋ยวจะได้นั่งไห้กันทั้งประเทศอีกนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ ลำบาก อย่าสู้ไปถามหาเด้อนะ จักหน่อยจะได้ขี้ฮดตดหายเอา <laughs> เม็ดฝนทางฝั่งไทยไม่ธรรมดานะจ๊ะ